มาเลยค่ะคุณพี่วันนี้กลูต้าโซวิงโปร สี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะจ๊ะ flash sale มีจำนวนจำกัดเนาะใครเห็นตะกร้าแล้วนะคะ พี่ๆสามารถกดสั่งซื้อชำระเงินได้เลยนะจ๊ะ วันนี้กลูต้าเกาหลีกลูต้าโซวิงจะแม่เปิด flash sale ให้เลยจากราคาเต็ม สองร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้เหลือแค่ สี่สิบห้า บาทนะคะจำนวนจำกัดนะแม่ ใครเข้ามาแล้วเนาะเห็นตะกร้าดีๆแบบนี้นะคะราคาจึ้งแบบนี้ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นเลยค่ะ หนึ่งกระปุกมี สามสิบ แคปซูลนะคะ คุณพี่สามารถกดสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะจ๊ะ เพราะว่าตะกร้า flash sale น้องมีจำนวนจำกัดนะคะ แม่หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ วันนี้ตะกร้าฮอตแล้วค่ะคุณพี่โอ้โหกดกันมารัวๆเลยนะคะคุณพี่วันนี้น้องมี flash sale ให้จำนวนจำกัดเพราะฉะนั้นใครอยากขาวอยากมีออร่านะคะทานตัวนี้เลยแม่กลูต้าเกาหลีนะคะกลูต้าเกาหลีกลูต้าโซวิงเลยจ้ะวันนี้โปร สี่สิบห้า บาท หนึ่งกระปุกมี สามสิบ แคปซูลนะคะทานกี่กระปุกถึงจะเห็นผลคะคุณพี่ตัวนี้นะคะ ผลลัพธ์ขึ้นอยู่ แต่ละบุคคลเนาะแนะนำให้ทานไปเลยค่ะ หนึ่งถึงสอง เดือนขึ้นไปนะคะ ผิวจะเริ่มมีความกระจ่างใสมีความออร่าขึ้นนะคะ คุณพี่กดตัวนี้ไปทานได้เลย ใครที่บอกว่าเออดำกรรมพันธุ์นะคะดำคล้ำแดดมานะคะทำยังไงดีทานตัวนี้เลยแม่ น้องจ๋าแนะนำเลยนะคะ รีบกดรีบเก็บไปได้เลยนะคะ วันนี้โปรแค่ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นจำนวนจำกัดนะคะ แม่ตะกร้าฮอตแล้วจ้าใครยังไม่ชำระเงินน้องจ๋าบอกเลยแม่ไม่ทันเพื่อนแน่นอน วันนี้ราคาเต็ม สองร้อยเก้าสิบ นะน้องเปิด flash sale ให้เลยเหลือแค่ สี่สิบห้า บาทเท่านั้น หนึ่งกระปุกมี สามสิบ แคปซูลจากคุณพี่ทานแค่วันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลก่อนนอนได้เลยนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นกลูต้าเกาหลีค่ะแม่ดูดซึมดีดูดซึมไวนะคะ ตัวนี้เลยแม่ยอดขายปังนะคะ รีวิวเยอะมากๆเลยรีบกดรีบชำระเงินได้เลยนะจ๊ะ วันนี้นะคะ ราคา flash sale เพียงแค่ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะแม่ หนึ่งกระปุกมี สามสิบ แคปซูลสำหรับกลูต้าโซวิงนะคะใครที่อยากมีผิวมีออร่าผิวกระจ่างใสนะคะ กดตัวนี้ได้เลยนะคะ กดตัวนี้ได้เลยแม่รีบกดรีบเก็บนะคะ เพราะว่าตะกร้า flash sale นะคะ ขึ้นฮอตแล้วจ้ะคุณพี่ขาสต็อกขึ้นว่าเหลือน้อยแล้วนะจ๊ะแอดมินบอกเหลือไม่ถึง สิบ กระปุกสุดท้ายคุณพี่โปร สี่สิบห้า บาทนะคะ เหลือไม่ถึง สิบ กระปุกสุดท้ายนะคะ ใครอยากมีผิวออร่านะคะคุณพี่กดตัวนี้ไปทานได้เลย ราคา flash sale นะคะ เฉพาะในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวนะคะ หมดแล้วหมดเลยเนาะน้องไม่มีเติมเพิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวราคาจะเด้งเป็นราคาเต็ม สองร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ใครเข้ามาแล้วนะคะ ยังมีผิวกระจ่างใสนะคะ ใครที่บอกว่าเออดำมาแต่เกิดนะคะ ไม่เคยขาวไม่เคยใสเลย ผิวไม่มีออร่าผิวหมองคล้ำคุณพี่กดตัวนี้ไปทานได้เลย กดตัวนี้ไปทานได้เลยแม่ วันนี้จัดโปรให้ด้วย สี่สิบห้า บาทเท่านั้นเลยค่ะจำนวนจำกัดนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะแม่ รีบเก็บรีบกดนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะแม่ขายดีมากๆยอดขายปังนะคะ แล้วก็รีวิวเยอะมากๆเลย ใครที่บอกว่าเออได้เห็นราคาแบบว่าถูกกว่า สี่สิบห้า บาทคุณพี่ พิมพ์เข้ามาอวดหน่อย ใครเห็นตะกร้าไหนราคาถูกกว่าเออที่น้องบอกนะคะคุณพี่พิมพ์เข้ามาอวดหน่อยเนาะเผื่อบางคนเนี่ยได้คูปองไปนะคะคุณพี่จ๋าแต่ละเครื่องได้คูปองไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะได้ราคาถูกกว่าที่น้องบอกคุณพี่พิมพ์มาอวดได้เลย หรือใครไม่เห็นตะกร้า สี่สิบห้า บาทคุณพี่พิมพ์มาสอบถามน้องได้นะจ๊ะอย่าลืมไปเก็บคูปองซ้ายมือบนกันด้วยนะคะ วันนี้กูต้าโซวิงโปร สี่สิบห้า บาทเท่านั้นเลยแม่อุ๊ยเหลือไม่ถึง สิบ ออเดอร์สุดท้ายแม่ใครยังไม่ชำระเงินนะคะ รีบชำระเงินได้เลยใครที่เพิ่มสินค้าลงในรถเข็นอยู่ตอนนี้นะคะ แม่รีบไปกดชำระเงินได้เลยนะจ๊ะมีเก็บเงินปลายทางไหมคะมีค่ะคุณพี่คุณพี่สามารถสั่งซื้อในไลฟ์นะคะ เลือกชำระเงินปลายทางได้เลย วันนี้ราคาเพียงแค่ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นเลยจ้า หมดแล้วหมดเลยนะคะคุณพี่ขารีบกดรีบเก็บได้เลยนะจ๊ะใครอยากมีผิวมีออร่านะคะผิวกระจ่างใสผิวจึ้งตัวนี้เลยแม่ทานได้เลยนะคะ ดูดซึมดีดูดซึมเร็วค่ะแม่ทานวันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลได้เลยทานก่อนนอนได้เลยนะจ๊ะรีบกดรีบเก็บได้เลยเหลือไม่ถึงห้ากระปุกสุดท้ายแล้วค่ะใครยังไม่ชำระเงินแม่รีบชำระเงินได้เลยนะคะเพราะว่าแอดมินเตรียมปริ้นออเดอร์แล้วนะจ๊ะเตรียมแพ็คออเดอร์แล้วนะคะจะปิดตะกร้าแล้วนะคะสำหรับโปรสี่สิบห้าบาทกลูต้าโซวิงนะแม่นะตัวนี้ทานได้เลยใครอยากมีออร่านะคะผิวกระจ่างใสตัวนี้เลยจ้าราคา flash sale จะหมดแล้วค่ะแม่จะหมดแล้วค่ะใครยังไม่ชำระเงินรีบชำระเงินได้เลยนะจ๊ะใครที่บอกเห็นราคาถูกกว่านี้คุณพี่พิมพ์มาอวดได้เลยวันนี้โปรพิเศษนะคะสี่สิบห้าบาทเท่านั้นกลูต้าโซวิงนะจ๊ะใครอยากขาวอยากมีออร่าคุณพี่กดตัวนี้ไปทานได้เลยนะ